สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับPookสาวเมืองโคราชนะคะ มาเด้อ มาเด้อ วันนี้กินยำขนมจีนนะคะ ใส่หมูยอ ใส่กากหมูนะ จีน กินตอนค่ำอีกแล้วพี่น้องจ้า <laughs> เข้าบ้านค่ำเนาะ เข้าบ้านค่ำก็กินค่ำเลยจ้ะ เพราะว่ารอรับลูกไง ต้องรอรับลูก 6 โมงเนาะ 6 โมงกว่าๆ มาถึงบ้านก็ 6 โมงครึ่ง แล้วก็ถ้ารถติดก็นั่นแหละ ทุ่มหนึ่งอย่างเงี้ย มาเด้อ มาเด้อ เพื่อนๆจ้า มา มากิน มากิน วันนี้แบบเนาะ อยากหิวอะไรที่แบบรวดเร็วทันใจ ขนมจีนมีก็ใส่เลย มาเด้อ มา หมูยอ หมูยอ อาจจะเห็นหน้าไม่เต็มเนาะ ก็ยำเยอะอยู่นะ มาเด้อ แซ่บๆจ้ะ หมูยอ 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 ตกค่ำมามันก็ไม่ค่อยหิวข้าวนะพี่น้อง มา มา มาเด้อจ้ะ มา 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 ยำขนมจีนเด้อ ถั่วพู มาเด้อ ไม่พูดไม่จาเด้อเพื่อนๆจ๋า กินเอากินเอานะหิว <laughs> ผักสลัด ใส่หมูยอเยอะ ค้นใส่แต่หมูยอ เต็มเลย <laughs> ใส่กากหมูด้วย แต่เป็นกากหมูแบบอันเล็กอะ ฝอยๆอะ ให้ลูกปิดประตู ได้ยินเสียงข้างบ้านมีเสียงน้องหมา มันหอนอะ ไม่รู้มันหอนอะไร <laughs> เสียงมันหอน ไม่ให้ปิด หิวจ้ะเพื่อนๆเด้อ กินเอากินเอาเด้อจ้ะ ไม่พูดไม่จา ไม่รู้มันเห่าอะไรหอนอะไร น้องหมาข้างบ้าน เจ้าของไม่อยู่ไงก็ไม่รู้ มันเห่าหอนทั้งวันเลยอะ กลางคืนก็หอน <laughs> ฟังไปฟังมาก็ขนลุก มันเป็นไรเราก็ไม่รู้เนาะ เด้อเพื่อน กินหมดไหมเนี่ย อิ่มหมูยอนะใส่หมูยอเยอะ ใส่หมูยออย่างเยอะเลย ลวก เส้นขนมจีนพอเวลามันยำ เหมือนเส้นมันแตกเนาะ เนี่ย เหมือนตอนเราคลุกอะ ไม่ค่อยเป็นเส้นยาวๆ ไม่ต้องกินข้าว ยำขนมจีนตอนเย็น ก็อยู่ท้องเนาะ ข้าวก็มีนะ แต่ไม่หิว อยากกินยำขนมจีน แต่รอบนี้ใส่พริกไม่เยอะ ใส่พริกนิดเดียว กินตอนเย็นกลัวแสบท้องแล้วใส่พริกไม่มาก แต่ว่าเน้นปลาร้า ดึกแล้ว 3 ทุ่มกว่า ว่าเข้าบ้านมาก็กว่า เข้าบ้านมาก็กว่าจะทำเนาะ กว่าจะทำ กว่าจะเสร็จก็ กว่าจะจัดของเตรียมของเนาะ ปาไป 3 ทุ่ม กว่าจะได้กิน เส้นมันแตก ตอนที่เรายำ คลุกๆ อะ คลุกแรงไป เส้นเลยแตก หมดแล้ว เหลือแต่กากหมูนะ เส้นหมดแล้ว หมดแล้วค่ะ พอแล้ว หมดแล้วพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้อง ไปก่อนเด้อจ้า หมดแล้ว หมดแล้วนะคะ วันนี้กินเอา กินเอา กินเอา หิว พอเข้ามาก็กว่าจะทำเสร็จเนาะ โอ้ ท้องก็ร้องจ๊อกๆ นะ ก็เลยรีบ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เข้ารับชมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนเลยค่ะ